เอาอีกแล้ว ดราม่าสภาพกูศูนย์คิวอีกแล้ว สภาพศูนย์คิวแล้วรับปั้มแรงค์ อืม มึงเข้าใจบ่ ในคลิปกูก็บอกอยู่ว่ากูสิแคมป์ กูบ่ได้ไปไล่หาคิว กูสิแคมป์ไปอาบน้ำ แต่กูได้ไปตากผ้าก่อนไง แล้วเพื่อนกูตายหมดไง กูก็ต้องกลับมาเล่น อ่านออกบ่ เขียนไว้อยู่ว่าจะไปอาบน้ำ ว่าแคมป์ คำว่าแคมป์อะ มันบ่ได้ไปไล่หาคิวคือเพื่อนคนอื่นอื่นน่ะ เป็นหยัง เห็นกูเล่นจั่งซี้มันเป็นหยัง แคมป์ทั้งเกมแล้วมันเป็นหยัง มันก็ได้อันดับดีดี มันก็ได้แต้มบวก ไผสิไปแล่นสั่วสั่วตายโง่โง่คือมึงเล่นปึกปึกอะบ่ เป็นมึง มึงเหลือคนเดียวมึงไปแล่นยิงคนติบักหล้า หึ ให้กูถามแหน่เถาะ กูใช้คำเว้าแบบซอฟต์ที่สุดแล้วนี่ ซอฟต์ซอฟต์แล้วเดะนี่ เพื่อสิให้ TikTok กูบ่โดนแบนน่ะ ว่าแต่คนอื่นสภาพ เบิ่งเจ้าของแหน่เด้อ กูสิบอกไว้ให้ มึงก็บ่ได้มีหยังดีไปมากกว่ากูหรอก อีหลี กูบ่ได้ว่ากูดี แล้วกูก็บ่ได้ว่ามึงดี เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับกู กูเล่นจั่งใดก็ได้ตั่ว ไอ ดี กูแหม แล้วกูสิบอกให้ ก่อนมึงสิไปเม้นอิหยังของไผอะ มึงเบิ่งดีดี มึงอ่านภาษาไทยดีดีว่าในคลิปเขาอ่านว่าจั่งใดแหน่ ว่าในคลิปเขาเขียนว่าจั่งใดแหน่ เพื่อสิสื่อสารให้มึงได้เข้าใจ แต่ว่าคันมึงบ่เข้าใจอีหลี มึงให้แม่มึงอ่านให้ก็ได้เดะ แล่นไปให้เลาอ่านให้หั้นน่ะ อือ เดี๋ยวเลาก็เว้าให้มึงฟังเองล่ะว่าคลิปนี้เขาหมายความว่าจั่งใด คันมึงขาดความคิดวิเคราะห์อะนะ มึงคิดนะ คันมึงเหลือคนเดียวในตี้อะนะ แล้วแต้มมึงก็สูง แต้มหมู่มึงก็สูง แล้วกูเชื่อเลยความคิดของเพื่อนมึงอะ คืออยากให้มึงแคมป์ คืออยากให้มึงได้อันดับ เพื่อเขาสิลบน้อย หรือว่าเขาต้องบวก บวกบ่หลายดอกก็บวกนิดนึงอะ แต่ขอบ่ให้ลบอะ เพราะว่าเขาขี้เกียจมาแก้เกม ไผสิมาขยันแก้เกมคือมึงไปแล่นตายสั่วสั่วจั่งซั้นล่ะ แล้วกูสิบอกให้อีกอย่างหนึ่งอะ สภาพศูนย์คิวอะ เออ ก็เฮ็ดให้แต้มกูบวก บ่เฮ็ดให้แต้มกูลบ แล้วเพื่อนกูก็บ่ลบพร้อม เขาก็บวกพร้อม ถึงสิบวกบ่เต็มแต่มันก็บวกหลายกว่ายี่สิบอะ เพราะเขาไปไล่คิวต้นเกมแล้วไง แต่กูบ่มีอิหยังไง กูแคมป์ไง มึงเข้าใจคำว่าแคมป์บ่ล่ะบักหล้า อย่าเฮ็ดให้กูสูนหลายอีหลี แต่ละมื้ออะ กูสิเป็นประสาทตายญ้อนดันแต้มก็พอแล้ว มึงอย่ามาให้กูเป็นประสาทนำอีกเถาะ อีหลี เชื่อกูโลด กูสภาพศูนย์คิวจั่งซี้รับบ่ได้ก็ อือ พู้น ไปโตนช้างซะ คันโตนช้างบ่สะใจอีก อือ เห็นกูสภาพศูนย์คิวรับบ่ได้อีก เอาไฟจุดมอยเจ้าของตายโลดบักหล้าอีหลี คันเม้นดีดีคือผู้อื่นบ่เป็นก็เลื่อนผ่าน บ่มักเลื่อนผ่าน บ่ต้องมาแซนแล่นคอมเมนต์ หรือว่าบ่ต้องมาพะว้อพะแว้คอมเมนต์ มาถ้ากัดกูจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้ว่าอิหยังเดะ ก็คอมเมนต์ได้ แต่ว่าคันกูตอบกลับคอมเมนต์มึงอะ รับให้มันได้ คือตอนเจ้าของมาคอมเมนต์กู กูยังรับได้เลย สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลาย สิบอกว่าขอให้มึงไปเรียนภาษาไทย การคิดวิเคราะห์ การแยกแยะ การอ่าน การอ่านน่ะ การอ่านน่ะสำคัญเลย เขาเขียนว่าไปแคมป์ไปอาบน้ำ เขาบ่ได้ไปไล่คิว กรุณาอ่านให้ชัดเจน แล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะ เวลาเหลือคนเดียวอะ เขาให้อยู่รอดให้มันได้อันดับดีดี บ่ได้ไปแล่นตายซั่วซั่ว ถูกกระสุนทางนั้นถูกกระสุนทางนี้ แล้วก็มาโทษว่า อุ๊ย มันเยอะ มันเยอะ บ่ใช่ อย่าหาเฮ็ด อย่าหาไปเม้นทางใดอีกเด้อ อีหลี กูเมื่อยใจนำ คือว่าล่ะ คันรับสภาพศูนย์คิวบ่ได้พู้นน่ะ ก็เอาหมอยเจ้าของผูกคอซะ อีหลี คันเม้นแล้วบ่คิดจั่งซี้อะ ก็บ่ต้องสะแลดมาเม้น บ่ต้องพะว้อพะแว้ บ่ต้องมาเสนอหน้าให้กูเห็น ไปก่อนดอก แต่โสดอยู่ รับเติมเพชรพร้อม ซังซุมบ่ได้หนังสือ ซุมพากย์นี่ ซุมผีปอบ